ขอต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Smartphone ของเราอีกครั้งครับ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมือถือที่กำลังเป็นกระแสและสร้างความน่าสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Nokia Flip สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ รุ่นใหม่ล่าสุดมือถือฝาพับสุดคลาสสิกที่ถูกนำมาพัฒนาให้เข้ากับยุคดิจิทัลปัจจุบัน บอกเลยว่าถ้าใครคิดถึงความรู้สึกเก่าๆขององค์การพกมือถือฝาพับในสมัยก่อน แต่ก็อยากได้ฟีเจอร์ที่ทันสมัย รุ่นนี้ตอบโจทย์แบบเต็มๆ สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือดีไซน์ Nokia Flip สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความคลาสสิกด้วยรูปแบบฝาพับที่หลายคนหลงรัก ตัวเครื่องออกแบบให้บางเบาและพกพาสะดวกมากมากวัสดุที่ใช้มีความแข็งแรงทนทานตามสไตล์โนเกียพร้อมกับหน้าจอหลักที่คมชัดกว่าเดิม และที่น่าสนใจคือมีหน้าจอด้านนอกขนาดกำลังดีสำหรับเช็คเวลา สายเรียกเข้าหรือข้อความโดยไม่จำเป็นต้องเปิดฝา ด้านฟีเจอร์การใช้งาน Nokia Flip สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มาพร้อมกับระบบ สี่จี และการเชื่อมต่อที่รวดเร็วทำให้ไม่ใช่แค่มือถือธรรมดาแต่ยังรองรับการใช้งานโซเชียลมีเดียเบื้องต้น เช่น Facebook WhatsApp หรือแม้กระทั่งการค้นหาข้อมูลผ่าน Google Assistant ได้อีกด้วยถือว่าเป็นมือถือฝาพับที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยได้ลงตัวมากๆ กล้องถ่ายรูปก็ถือว่าไม่ธรรมดามีกล้องหลังความละเอียด แปด เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายภาพได้ชัดเจนในระดับที่น่าพอใจสำหรับมือถือสไตล์นี้ส่วนกล้องหน้าก็มีมาให้ใช้งานสำหรับการวิดีโอคอลหรือถ่ายเซลฟี่ง่ายๆ ไม่ได้เน้นแข่งขันกับสมาร์ทโฟนเรือธง แต่เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน เรื่องแบตเตอรี่ Nokia Flip สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ทำได้ดีมากด้วยแบตเตอรี่ที่อึดและใช้งานได้นานต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง บวกกับการที่เครื่องไม่กินพลังงานมากนัก ทำให้สามารถอยู่ได้เป็นวันๆแบบไม่ต้องห่วงเรื่องชาร์จบ่อย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่ใช้ได้นานจริงๆนอกจากนี้โนเกียยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยและการใช้งานง่าย รุ่นนี้มีปุ่ม เอส โอ เอส สำหรับโทรฉุกเฉินที่สามารถตั้งค่าได้ เผื่อกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝันเหมาะกับทั้งวัยรุ่นที่ชอบความเท่ และผู้สูงอายุที่อยากได้มือถือใช้งานง่ายและปลอดภัย ในด้านราคา Nokia Flip สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวมาในราคาที่จับต้องได้ไม่แพงจนเกินไปเมื่อเทียบกับความสามารถและคุณภาพที่ได้รับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่อยากได้มือถือสำรองหรือใครที่อยากได้มือถือที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สรุปแล้ว Nokia Flip สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คือการกลับมาที่สร้างความประทับใจจริงใจจริงเพราะไม่เพียงแต่จะดึงเอาความรู้สึกเก่าๆของมือถือฝาพับกลับมาแต่ยังอัปเกรดให้เข้ากับการใช้งานในยุคปัจจุบัน ใครที่กำลังมองหามือถือที่ใช้ง่าย ทนทานดีไซน์สวยและราคาคุ้มค่าผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดอย่างไรกับมือถือฝาพับในยุคนี้ Nokia Flip สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ รุ่น สองพันยี่สิบหก คือมือถือที่ใช่สำหรับคุณหรือไม่ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Smartphone ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวมือถือใหม่ๆที่จะมาพร้อมข้อมูลแบบจัดเต็มเสมอครับ